จากข้อมูลของรอยเตอร์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์ของไทยเป็นหนึ่งในกษัตริย์ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกด้วยทรัพย์สินสุทธิประมาณ สี่หมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ พระราชาทรงจำพระราชโอรสเพียงพระองค์เดียวคือ ทีปังกรรัศมีโชติ พระชนมายุ สิบแปด พรรษา ในปีพุทธศักราช สองพันยี่สิบสาม นี้ เจ้าชายเป็นโอรสของกษัตริย์กับอดีตพระราชสวามีศรีรัศมิ์สุวดี จึงยังเป็นรัชทายาทจนถึงปัจจุบัน อย่างไรก็ตามชีวิตในวังนั้นไม่ง่ายสำหรับเจ้าชายน้อย การเดินทางที่เขาต้องผ่านไปไม่ว่าจะก่อนหน้านี้หรือในอนาคตก็เต็มไปด้วยความยากลำบาก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ศรีรัศมิ์ มารดาของเจ้าชายอภิเษกสมรสกับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์ ซึ่งขณะนั้นยังเป็นมกุฎราชกุมารอยู่ สี่ปีต่อมา ทีปังกรประสูติในวังหลวงด้วยความสุขล้นพ้นพระมารดาของศรีรัศมิ์ วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หม่อมเจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ประสูติเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เป็นความสุขอย่างยิ่งสำหรับราชวงศ์และประชาชนในประเทศที่เกิดมา ขณะนั้นมีประชาชนแห่ไปลงนามถวายพระพรที่โรงพยาบาลศิริราช กับแม่ศรีรัตน์ผู้หญิงจากครอบครัวธรรมดาธรรมดา ไม่มีอะไรพิเศษ หลังจากรู้จักและรู้จักกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จะพูดได้อย่างมั่นใจว่าหม่อมศรีรัตน์เป็นคนใจดีอ่อนโยนเป็นมิตรเข้ากับทุกคนได้ เจ้าหญิงในเวลานั้นยังปรากฏตัวพร้อมกับลูกชายของเธอในแคมเปญ Mother's Love and Care เพื่อส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ภาพที่ใกล้ชิดและสะเทือนอารมณ์ของเจ้าชายและพระมารดามีอิทธิพลบางอย่างในใจของสาธารณชน อย่างไรก็ตามในปี สองพันสิบสี่ เมื่อเจ้าชายมีพระชนมายุได้ เก้า พรรษาก็เกิดเหตุการณ์ใหญ่ขึ้น สมาชิกราชวงศ์เจ็ดคนถูกตั้งข้อหาหมิ่นประมาทราชวงศ์ ซึ่งเป็นความผิดทางอาญาในประเทศไทย ด้วยเหตุนี้นางศรีรัตน์จึงถูกถอดยศทั้งหมดทันที เจ้าหญิงถูกปลดเป็นสามัญชนและเปลี่ยนชื่อเป็นบุษบาสุวดี เธอยังได้รับเงินจำนวนมากถึง สองร้อย ล้านบาท ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านดอลลาร์ แต่ในทางกลับกัน แม่ต้องออกจากวังและต้องแยกจากลูกตลอดไป ในวันที่ต้องจากกัน ช่วงเวลาที่เจ้าชายน้อยก้มกราบพระมารดา และอดีตเจ้าหญิงก็กอดและจุมพิตเขาบนเสื่อผืนเล็กที่สัมผัสผู้คนมากมาย หลังจากเกิดเรื่องอื้อฉาวในวังในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เจ้าชายน้อยถูกส่งไปยังมิวนิกประเทศเยอรมนี เพื่ออยู่กับพ่อของเขาระยะหนึ่ง และถูกเลี้ยงดูมาในสภาพแวดล้อมระหว่างประเทศ โดยขาดแม่ของศรีรัตน์โดยสิ้นเชิง หลายปีต่อมาชีวิตของแม่และลูกสาวเป็นสองโลกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เมื่อกลับมาพบกันอีกครั้ง แม่สามัญชนจะต้องคำนับลูกชายของเธอ เจ้าชายที่มีฐานะสูงส่ง อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าเพื่อหลีกเลี่ยงความกระอักกระอ่วนอดีตวิวองไฟเลือกที่จะใช้ชีวิตที่ค่อนข้างเป็นความลับ ไม่ค่อยปรากฏตัวต่อหน้าสื่ออีกเลย ในทางตรงกันข้าม เมื่อเวลาผ่านไป ภาพลักษณ์ของเจ้าชายน้อยได้รับความสนใจอย่างมากจากสื่อระดับชาติของวิหารทองคำ เขาดูเหมือนผูกพันกับพ่อของเขา มักจะมีส่วนร่วมในกีฬา เช่น สกีขี่ม้า ปีนเขา ปัจจุบันพระองค์มีพระชนมายุ สิบแปด พรรษา ทรงบรรลุนิติภาวะและทรงประกอบกิจกรรมการกุศลมากมาย ในเดือนกุมภาพันธ์ สำนักพระราชวังได้เผยแพร่พระฉายาลักษณ์ของเจ้าชายที่ทรงทำความสะอาดหน้าต่างและทาสีผนังของวัดหลวง เสด็จยังทรงร่วมแจกอาหารและน้ำแก่ราษฎรที่ยากไร้ ในงานอีกงานหนึ่งในเยอรมนี เจ้าชายทรงแสดงความปรารถนาที่จะทำความดีและช่วยเหลือผู้คนให้มากขึ้น แม้พระฉายาลักษณ์ของสมเด็จเจ้าฟ้าทีปังกรจะคุ้นตา แต่ก็ไม่มีหลักประกันว่าพระองค์จะยังคงเป็นรัชทายาทต่อไปในอนาคต เหตุผลก็คือพระมารดาของพระองค์กลายเป็นสามัญชน เจ้าฟ้าทีปังกรจึงต้องยอมยกตำแหน่งขุนนางให้เป็นลูกของกษัตริย์กับพระนางสุทิดา ราชินีองค์ปัจจุบัน แต่ปัจจุบันสมเด็จพระราชินีสุทิดายังไม่มีลูกกับรัชกาลที่สิบ อย่างไรก็ตาม จากภาพถ่ายที่เผยแพร่สู่สาธารณชนทั่วไป จะเห็นได้ว่าพระนางเจ้าสุทิดาและหม่อมเจ้าทีปังกรทรงมีสายสัมพันธ์อันดียิ่ง ส่วนผู้ที่จะสืบทอดราชบัลลังก์นั้นให้ตัดสินตามหลักการของราชวงศ์ไทย แหล่งข่าวในราชองคมนตรีหลายสำนักระบุว่ามีความเป็นไปได้ที่ในหลวงรัชกาลที่สิบจะทรงแก้ไขระเบียบหรือจะทรงต้อนรับท่านผู้หญิงศรีรัตน์ สุวรรณดี กลับมาเพื่อออกกฎหมายโอนราชบัลลังก์ให้พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ เรียกได้ว่าบางข้อมูลที่ซ้ำยังทำให้คนไทยที่รักแม่ศรีรัตน์รู้สึกตื้นตันใจและเฝ้ารอว่าวันหนึ่งผู้หญิงในดวงใจของมหาชนจะกลับมา